สวัสดีทุกๆคน สวัสดีนะคะ ตอนนี้ holiday ก็สิ้นสุดแล้วนะคะ กำลังจะเดินทางกลับประเทศ norway ค่ะ เรืออีกลำหนึ่งก็ได้ออกไปแล้วนะคะ เรือลำนี้ก็จะไป norway เหมือนกันนะคะ แต่ไปลงอีกเมืองเมืองหนึ่งนะคะ นั่นก็คือเมืองแคสเตียนแซนนะคะแคสเตียนแซน แต่เรือลำที่เราขึ้นอยู่ด้านบนนี้ จะไป norway เหมือนกันนะคะ แต่ไปลงที่เมือง ลาวนะคะลาว การเดินทางเริ่มอีกแล้วนะคะ เดินทางตลอดค่ะชีวิต <laughs> สนุกกับการเดินทางค่ะ ชอบ ชอบด้วย ไม่ได้อยู่กับที่เนาะค่ะเนาะเป็นชีวิตที่สนุก แล้วเราไม่ได้เดินทางเฉพาะแบบเครื่องบินอย่างเดียวนะคะ เรามีขับรถ ไปทางเรือเนาะค่ะเนาะ บนเรือเอารถขึ้นเรือข้ามฝั่งขับรถเนาะค่ะเนาะ ไปบางที่เราก็อาจจะนั่งเครื่องบินแต่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้นั่งเครื่องบินเนาะค่ะเนาะ จะนั่งแต่เรือข้ามฟากไปประเทศเยอรมนีบ้างเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเราสามารถนั่งเรือได้แล้วก็ มันจะง่ายกว่านั่งเครื่องนะคะถ้าเราเบิ่งแล้วว่าถ้าเกิดว่าไปทางใดที่มันสะดวกสบายกว่ากันเราก็สิเอาไปทางเส้นนั้นเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าถ้าเรานั่งเครื่องไป เราไปลงประเทศนั้นแล้วเราก็ สิบ่มีหม้องนั่ง เราก็ เอารถลงเรือเนาะค่ะเนาะพอไปลงเรือ ก็มีหม้องเที่ยวประเทศนั้น ได้แบบสะดวกสบายเราขี่เราเที่ยวเราบ่เสียเงินค่าสำรอง อีกเนาะค่ะเนาะ นี่ก็คือความสะดวกสบายของการที่เราต้องนั่งเรือข้ามฟากไปได้ จ้ะ รู้สึกว่าตอนนี้ลมแรงมากนะคะลมแรงมาก ลมแรงมากเลยนู่นเรืออีกลำกำลังจะเทียบฝั่งเนาะค่ะเนาะ แต่ถ้าเกิดมองเห็นไกลๆนู่น อันนั้นก็เรือลำนั้นก็เป็นสิไปประเทศ norway คือกันเนาะค่ะลำไกลไกลเนาะค่ะสีขาวเลย ไกลๆไปประเทศ norway กันแต่สิไป ลงอีกเมืองเมืองหนึ่งคือแบบไปอิหยัง ลืมชื่อเมือง มันลืมชื่อเมืองจ้ะ คือ norway เป็นเมือง ที่ยาวใหญ่เนาะค่ะ แต่ละหม้องแต่ละหม้องคือเรือจะไปถ้าเกิดเราต้องขึ้นให้ถึงฝั่ง ถ้าบ่ซั้น การขับรถก็สิ ไกล เรือสองลำ มา อัปเดตให้ดูอีกนะคะ การเดินทางเริ่มอีกแล้วนะคะ ลมแรงมากเลยค่ะลมแรงมากนะคะลมแรง เรืออีกลำกำลังเรืออีกลำออกไปนะคะเรืออีกลำกำลังเข้าเทียบท่า Holiday วันนี้ก็บ่ได้มีออกเที่ยวอิหยังหลายปานใดเนาะ ส่วนมากสิมางวดนี้อยู่กับครอบครัวอย่างเดียวเลยจ้ะมาอยู่ครอบครัวอยู่เดนมาร์กเนาะค่ะเนาะ อยู่กับหลานพาหลานเที่ยวพาลูกเที่ยว มีเด็กน้อยก็บ่ได้ไปเที่ยวอิหยังหลายก็สิไป สิมี จัด พาเด็กน้อยหาเที่ยวสวนสัตว์นั่นนี่เนาะค่ะเนาะ ทาง เป็นสวนสัตว์ที่ใหญ่เนาะคือจั่งที่ คลิปให้เบิ่งนำแหน่ สิมีคลิป เรื่อยๆ หลายคลิป เบิ่งกัน ถือซะว่าไปเที่ยวแอฟริกาจำลอง จำลองแอฟริกาประเทศแอฟริกา ตอนนี้ก็ยืนอยู่เทิงเรืออีกลำแล้วค่ะเนาะยืนอยู่เทิงเรืออีกลำเพื่อที่สิรอเวลา เรือออก ดูวิวกันไปนะคะดูวิวกันไป เข้ามาแล้วเรือกำลังเทียบท่านะคะ บ่รู้คือกันค่ะว่าเรือลำนี้มาจาก ตัวใด เพิ่งสิเคยเห็นจ้ะ เดี๋ยวสิต้องไป ศึกษาเบิ่งว่า สไมลีนอันนี้ คือ ออกมาจาก ตัวใด มาจากไส คือเรืออีกลำกำลังเทียบท่าแล้วค่ะเนาะ เรืออีกลำที่ออกไป โอ้ค่ะ ไป เรืออีกลำกำลังเทียบท่านะคะ โอเคนะคะ จะมาถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่ง เห็นกังหันไหมคะกังหัน อยู่สองสามอันเนาะค่ะเนาะ ทางฝั่ง บ่แม่นสองสามอันเลยก็สี่ต้นเนาะอันนั้นก็คือกังหันตัวนี้ก็คือ ถ้าเอิ้นชื่อของประเทศนี้ก็คือ Windmölle คือเขาผลิตไฟฟ้าเนาะ ผลิตไฟฟ้าจากกังหันลมเนาะค่ะเนาะ โอเคนะคะ แล้วเราจะจบคลิปนี้กันไว้แค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ ถ้าเรือเดินทางแล้วเราจะถ่ายอีกคลิปหนึ่งให้ดูนะคะเนาะ คลิปนี้ก็จะขอจบไว้แค่นี้นะคะ โอเคนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม ทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆคอมเมนต์ขอบคุณ ทุกๆกำลังใจค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ